ปัญหาสุขภาพมันก็คงไม่ได้จบ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่อง โรคระบาดโควิดเนี่ยนะฮะมันก็เกิดมาถึงปัจจุบันถ้าเป็นอย่างนั้นสสสเองถ้ายังไม่เซนซิทีฟหรือไม่ปรับตัวจะไปทำงานที่มัน ไม่ตรงกับสภาพปัญหาของปัจจุบัน เพราะฉะนั้นการทำงานให้ประสบความสำเร็จก็ต้องวิเคราะห์สภาพแวดล้อมพวกนี้ในยุคนี้มันต่างกับยุคเดิมอย่างไร เรียกว่า partner สำคัญสำคัญเนี่ยขณะนี้อยู่ที่ไหนใครบ้างสังคมโดยรวมเนี่ยเอื้อกับการทำงานในลักษณะไหน
ผมมองว่าโลกปัจจุบันนี้นะครับเป็นโลกของการเปลี่ยนแปลงครับ ถ้าเราใช้ศัพท์สมัยใหม่ก็คือ disruption แล้วก็มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบช้าๆแบบเดิม มันเปลี่ยนแปลงอย่างพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนแปลงด้วย speed ที่เร็วขึ้นกว่าเดิม การที่เมื่อก่อนเนี่ยสสเนี่ยเราพูดถึงว่าการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างหรือหมายถึงนโยบายเนี่ยครับในอนาคตมันอาจจะแทบไม่มีความหมายเลย ทางสสเองก็หลีกไม่พ้นนะครับ ถ้าเราอยากจะตอบโจทย์ของสังคม เหล่านี้ให้ได้ต่อไปเนี่ยสสเนี่ยคงไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงด้วย speed แบบช้าๆได้อีกแล้ว เรากำลังพูดถึงการที่สสจะต้องเปลี่ยนด้วย speed อย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเชิงนโยบาย การทำงานการมีส่วนร่วมกับภาคสังคมจะไม่เหมือนเดิม การสื่อสาร กับคนกลุ่มต่างๆ ก็ไม่เหมือนเดิม ทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยน
ตอนนี้เด็กรุ่นใหม่ๆที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้เติบโตบนคำสั่งสอนของพ่อแม่ แต่เขาเติบโตแบบโลกาภิวัตน์อ่ะเขาเติบโตจากสื่อที่ไร้พรมแดน เขาเติบโตจากสิ่งที่เขาเรียกว่าชาวโลกเขาต้องเติบโตกัน ดังนั้นเขาจะมีทั้งความเป็นพลเมืองไทยและเป็นพลเมืองโลก ซึ่งแน่นอนอาจจะมีความคิดเสรี อาจจะมีความคิดที่แตกต่างและสุดโต่ง แต่ไม่ได้แปลว่าเขาผิดเนาะ แล้วสสสเนี่ยจะทำงานยากขึ้น ซึ่งเราต้องยอมรับจริงๆว่าเด็กรุ่นใหม่ เขา อ่านหนังสือคนละเล่มกับเรา เขาดูสื่อคนละตัวกับเรา เขาเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งการเป็นตัวของตัวเองของเด็กรุ่นใหม่พร้อมกับข้อมูลใหม่ๆเนี่ย มันจะมีพลังชนิดหนึ่งที่จะต้าน ทุกๆอย่าง ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดี แต่แปลว่าเราต้องปรับตัวเพื่อที่จะทำงานกับเขาได้อย่างที่เกิดประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายหรือทุกๆฝ่าย